เป็นไปตามคาดค่ะ หลังจากจบไลฟ์คู่นะคะสองพี่น้องพี่ตัวเล็กกับน้องตัวใหญ่ของเขาเมื่อวานนี้ ปรากฏว่าแรงอิจฉานะคะ ห้าจี ค่ะในแอปในแอป X นะคะ พากันกระหน่ำแบนคุณก้องแล้วก็น้องแน็กชาลีของเรานะคะ แต่ถามว่าคุณแบนยังไงเนาะคุณแบนคุณก้องกับน้องชาลียังไง ยอด follow น้องแน็กดูล่าสุด และถ้าจะไม่ผิดนะคะ คุณเบลออกมาแจ้งเนาะเมื่อวานนี้ ในคอมเมนต์ใดคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ว่ายอดขาย สาม ล้าน up คุณแบนกันยังไงเอาจริง คือแบนไปด้วยแล้วก็ F ซื้อของไปด้วยหรือเปล่า <laughs> นะคะ ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่แบบต้องบอกเลยนะคะว่าแบนยังไงก่อน แบนยังไงก่อน แบนกี่โมงก่อนนะคะ เอาดีๆนะคะ และยิ่งคุณก้องนะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ บัตรตั๋วคอนเสิร์ตนะคะ ปังแล้วปังอีก ปังแล้วปังอีกนะคะ คุณแบนกันยังไงคะ ยุทธผีอวตารอวกาศ ห้าจี นะคะ คุณแบนกันยังไงก่อนเอาจริงๆ และดูยอด follow น้องแน็กล่าสุด ปังแล้วปังอีกนะคะ เป็นอะไรที่แบบเนาะ เป็นอะไรที่ต้องต้องไปทำการบ้านกันมาดีนะคะ พวกที่แบบว่ากล้านะคะ กล้าอยู่ที่ F แอป X นะคะ คุณกล้า เวลาคุณจะแบบว่าแบนคนนู้นคนนี้คุณไปอยู่มุมมืดนะคะ แอป X สำหรับเนี่ยคือมุมมืดสำหรับคนขี้ขลาด ถ้าอยากที่จะแสดงความสามารถกล้านะคะ คุณมาแบนหน้าแอปม่วงแอปฟ้าจะดีกว่าค่ะ เผยหน้าตัวตนมาเลยจะดีกว่านะคะ เพราะคุณทำอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าแบนหลังม่านอะแบนในที่มืดๆมุมมืดเนาะคุณชอบกันแบบนั้นเหรอคะ แบบแบนในจุดที่แบบว่า ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องนะคะ ไปทำการบ้านนะคะ คุณแบนยังไงเอาจริง แบนกันยังไงนะคะทำให้น้องแน็กแล้วก็คุณก้องห้วยไร่นะคะ ปังกระหน่ำขนาดนี้ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะ เพราะว่ายอด follow ดูแค่ยอด follow น้องแน็กตลอดตลอดดราม่าที่ผ่านมานะคะ กี่เดือนแล้วเนี่ย แล้วดูดิขึ้นเอาขึ้นเอา แต่ในมุมกลับกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งคือลดเอาลดหวบหวบภาพหวบภาพภาษาไทยเนาะคุณแบนกันยังไงเนาะคุณต้องไปปรึกษา ซี อี โอ ของคุณนะคะ ว่าทำยังไงเนี่ย ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนนะคะ เพราะมันตรงนี้คือผิดพลาดมาก คุณทำงานผิดพลาดกันแบบอย่างแรงเลยนะคะ เดี๋ยวคุณ เดี๋ยว ซี อี โอ ของคุณจะไม่แฮปปี้นะคะ เอาดีๆนะคะ โอเคค่ะ ฝากเอาไว้ให้คิดนะคะ แก๊งแอป X เก่งหลังมาดในมุมมืด ขี้ขลาด ขี้ขลาดมากค่ะ ขี้ขลาดมากๆค่ะ ภาษาไทยฉันก็แบบว่ามีความพยายามมากอะที่จะแบบ <laughs> งัดกับพวกเธอนะคะ พวกยุทธผีอวตารอวกาศเนาะ คุณต้องไปทำการบ้านนะคะ การบ้านมาเลย เพราะมันมีผลลัพธ์แบบชัดเจนมากว่าสิ่งที่พวกคุณทำน่ะคือผิดพลาดอย่างแรง มหันต์เลยค่ะ มหันต์มากๆเลยค่ะ โอเคนะคะ